สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่องถ้าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อน้ำโดนโทรศัพท์ อ่ะ เดี๋ยวมันจะมาสอนกันนะคะ น้ำจะมีน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งมิลลิลิตรค่ะ มันเยอะเปล่านะ หรือหนึ่งลิตรค่ะ และก็โทรศัพท์จะมีความหนักอยู่ อยู่ที่ สิบห้ากิโลฮะ แล้วก็จะมาสอนว่าถ้าน้ำหยดใส่โทรศัพท์จะเกิดอะไรขึ้น อ่ะ อันนี้ตอนกลางคืนแล้วนะคะ น้ำนั้นจะเกิดปฏิกิริยากับโทรศัพท์ เมื่อสัมผัสกับโทรศัพท์โดยตรงหรือน้ำนั่นแหละ การที่น้ำหยดใส่โทรศัพท์หนึ่ง หนึ่ง ลิตร เท่ากับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกระแสแรงฟ้านั้นจะทำงานเพราะว่าน้ำกับกระแสไฟฟ้านั้น สามารถสร้างได้ ถ้าหนึ่งลิตรจะทำให้กระแสไฟฟ้าน้อย สองลิตรเริ่มเยอะ ถ้าเป็น สิบมิลลิลิตรจะทำให้โดนช็อต หรือถ้าโทรศัพท์คนไหนสามารถกันน้ำได้ คือสุดยอดเลยนะ แล้วก็ถ้าโดนมากๆนะ ถ้าน้ำจุ่มลงไปทั้งอวงเลยถ้าเป็นโทรศัพท์ที่มันกันน้ำได้แต่ยังเยอะเกินอ่ะ กระแสไฟฟ้าก็จะทำงานและคนนั้นก็จะถูกช็อต พอถูกช็อตจะทำให้เรานั้น ต้องอ่อนเพลียนะคะ แต่ต้องเข้าโรงพยาบาลนะ และก็มาถึงคำถามกันว่าทำไมน้ำถึงมาเป็นกระแสไฟฟ้าให้กับเออไฟฟ้าได้ หนึ่งก็คือน้ำกับไฟฟ้ามีความขั้วกัน และสามารถสร้างกระแสได้เมื่อไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่ว่านั้นเวลาเกิดน้ำท่วมหรือมีไฟหรือมีเสาไฟฟ้าระวังด้วยนะคะ เพราะถ้าไม่จับมันจะสร้างกระแสแรงฟ้าไกลสูงและจะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นคือจะทำให้เราอ่อนเพลียหรือไม่ก็ตาย แล้วก็มาถึงคำถามกันเลยค่ะว่าถ้าจะเกิดอะไรขึ้นน้ำหยดใส่โทรศัพท์มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ อันนี้ถามไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันจะทำการสร้างฝนตกหนึ่งนั่นคือจะทำให้เรานั้นถือโทรศัพท์ถ้าหัวเราเปียกอยู่หรือสระผมเสร็จใช่ไหม เราก็จะต้องระวังด้วยนะคะ ให้ทุกคนนั้นพยายามอย่าให้โทรศัพท์ วิธีการจับโทรศัพท์แบบไม่ให้โดนน้ำจะมาสมมติกันนะคะ เดี๋ยวเอาอะไรอ่ะเดี๋ยวถอนพวกเราไปดูเลยโอเคแปดเก้าสิบสี่โอเค อ่ะถ้าถือแบบนี้อ่ะใกล้ๆหัวเราอ่ะ มันจะไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าถือใกล้ๆหัวเราน้ำมันก็จะหยดลงมาปึ้ง จะมีความมันจะเร็วมากนะคะแค่ประมาณสามวิหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามแบบเนี้ย คือมันจะหยดลงมาปิ้งเลยอ่ะหรือไม่ก็แบบประมาณว่าหนึ่งวิ หนึ่งแบบเนี้ย มันจะค่อยมันจะหยดมาหนึ่งวิ อ่ะอันนี้อ่ะ ถ้าถือแบบนี้จะทำให้ช็อตแบบนี้เออเนี่ยแล้วก็ สลบไปหรือไม่ก็ตายเลย แต่วิธีการถือโทรศัพท์ที่ถูกต้องหนึ่งให้ทำแบบนี้แล้วก็เอาหัวห่างๆ จากโทรศัพท์ ถ้าถือโทรศัพท์อยู่ให้เอาหัวห่างๆจากโทรศัพท์ ถ้าทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ให้ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาหัว ปัดไปทางอื่นนะปัดไปทางอื่นแบบเนี้ย โค้งแบบเนี้ย แล้วก็ให้น้ำมันหยดพื้นแทนถ้าขึ้นบันไดอยู่อ่ะบ๊ายบายนะคะนี่คือความรู้นะคะบ๊ายบายถ้าผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะคะบ๊ายบาย